เปิดฉากการเป็นพิธีกรในงานประกาศรางวัลครั้งแรกอย่างเป็นทางการ หลังจบสัญญากับค่ายเก่า วันนี้หนุ่มแบมแบม กันต์พิมุกต์ ภูวกุล หรือแบมแบม GOT seven ได้โชว์ความสามารถในด้านการเป็นพิธีกร ในงานประกาศรางวัล Blue Dragon Film Awards ครั้งที่ สี่สิบเอ็ด งานเทศกาลภาพยนตร์ที่ยิ่งใหญ่ของเกาหลี และถ่ายทอดสดไปทั่วโลก ผ่านทางแอปพลิเคชัน TikTok ที่ Account at sign TikTok underscore stage ซึ่งเจ้าตัวได้เป็นพิธีกรคู่กับผู้ประกาศสาวอย่างพักชินยอง ในช่วงของการเดินพรมแดงนั่นเอง
สวัสดีครับ ผมแบมแบม GOT seven นะครับผมก็วันนี้นะครับขอต้อนรับทุกคนนะครับผมเข้าสู่ Blue Dragon Film Awards ครั้งที่ สี่สิบเอ็ด นะครับผมก็ยังไงผมขอฝากตัวด้วยนะครับ
어, 한마디도 못 알아들었네요.
<laughs> 괜찮습니 다.
<laughs> 뭐라고 한 건가요?
어, 그 오늘 그 Blue Dragon Film Awards에서 그 어서 오세요라고 하 고 그리고 <laughs> 그리고 뭐 잘 부탁드린다 뭐 이런 말 했습니다.
음. 네, 많은 아 시아 팬분들도 오늘 저희와 함께 이 레드카펫 현장을 즐겨주셨으면 좋겠습니다.
네.
이 청룡영화상은 시상식 현장에서 트로피의 수상자의 이름을 새기고 시상식 직후 심사위원들의 심사표를 공개하는 심사 실명제를 실시하는 등 수상자 선정의 투명성과 공정성을 최우선으로 생각하는 것으로 유명합니다. 그 결과 청룡영화상은 천구백육십삼 년 첫 출범 이후 지금까지 공정한 심사로 공신력을 인정받으며 명실상부 대한민국 최고 영화상으로 자리매김했습니다. 잠시 후면 올 한 해 영화계를 화려하게 빛낸 영화인들이 레드카펫 위에 모습을 드러낼 텐데요. 뱀뱀 씨와 제가 이 레드카펫 현장을 생생하게 여러분께 전달해 드리도록 하겠습니다.
네.
제사십일 회 청룡 영화상 레드카펫은 글로벌 숏폼 모바일 비디오 플랫폼 틱톡으로 실시간 생중계되고 있습니다.
The red carpet of the forty-first Blue Dragon Film Awards is being broadcast live on the global short form mobile video platform TikTok. I wish you would enjoy together with us until the last minute and celebrate the great moment when all actors and actresses who have shined Korea film last year step on the red carpet.
โดยที่หนุ่มแบมแบมได้รับคัดเลือกเนื่องจากสามารถสื่อสารได้หลายภาษา ไม่ว่าจะเป็นเกาหลี ไทย และอังกฤษ และในขณะเดียวกัน ความฮอตของเจ้าตัวก็ไม่เพียงแต่ทำให้คว้าอันดับหนึ่งในเทรนด์ Twitter Thailand เพราะมันแรงจนติดอันดับหนึ่งเทรนด์โลกเลยทีเดียว รับรองว่างานต่อไปเตรียมจ่อจองคิวกันแล้วแน่นอน เออ ว่าแต่ต้องการผู้จัดการส่วนตัวไหมคะ เจ๊ยังว่างนะหนุ่มแบมแบม